ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางชลธิชาโคตรชมพู ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงาน PA ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการประชุมวางแผนพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนทุกระดับ มีแผนจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา มีหลักสูตรสถานศึกษา โดยการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนการจัดการเรียนรู้นำแผนไปใช้ในการปฏิบัติงาน และจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน เช่น การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom Line เพจ และ Facebook รวมถึงห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom ส่งผลให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามโครงสร้างหลักสูตร สภาพแวดล้อม บริบท และความต้องการของผู้เรียน โดยเน้นการมีส่วนร่วม เช่น จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้ตรงตามความต้องการ ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ และนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ได้อย่างมีคุณภาพ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น 1.2 จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีหลักสูตรสถานศึกษา ครูได้ร่วมพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ทั้งหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องทำให้สถานศึกษา มีหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม เป็นหลักสูตรที่สอดคล้องกับบริบทความต้องการ ความสนใจของผู้เรียน 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนผู้รับบริการเป็นสำคัญ ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ หรือแผนการจัดประสบการณ์ที่พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนผู้รับบริการเป็นสำคัญ ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในแต่ละภาคเรียนที่สอดคล้องกับบริบทความต้องการ ความสนใจของผู้เรียน และจัดโครงการค่ายวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น นอกจากนี้สถานศึกษายังได้รับหนังสือเชิญจากภาคีเครือข่าย ช่วยให้ครูที่มีความรู้ความสามารถด้านต่างๆ ไปถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ และผู้บริหารสถานศึกษาได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ตามความเหมาะสม 1.4 การส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน เช่น การจัดการเรียนการสอนผ่านระบบห้องเรียนออนไลน์ หรือ Google Classroom เพจ Facebook กลุ่ม LINE ทำให้สถานศึกษาได้รับการยอมรับและชื่นชม ส่งผลให้ผู้เรียนทั้ง 4 ตำบล มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เพิ่มมากขึ้นต่อการจัดการเรียนการสอน 1.5 การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนการสอนของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ผู้เรียนมากกว่า90%มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเป้าหมาย และได้รับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามหลักเกณฑ์ กรอบแนวทางการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สถานศึกษาได้ออกนิเทศ กำกับติดตาม การจัดกิจกรรมโครงการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัยของครูกศน.ตำบลทั้ง 4 ตำบล และสถานศึกษานำผลจากการนิเทศติดตาม และการจัดกิจกรรมโครงการในพื้นที่มาพัฒนาปรับปรุง การพัฒนางานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ หรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สถานศึกษาได้จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน ตามบริบทความต้องการ ความสนใจของผู้เรียน มีการประเมินความพึงพอใจในการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ความสามารถของครูในการจัดกระบวนการเรียนรู้ มีการประเมินความพึงพอใจของสื่อการสอน แหล่งเรียนรู้ และความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนของครู สถานศึกษาได้จัดตั้งสกร.ตำบลช่วยเหลือผู้เรียนทั้ง 4 ตำบล เพื่อให้ผู้เรียนที่มีปัญหาในด้านการเรียน ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน และนำปัญหามาทำการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาให้กับผู้เรียนด้วยการทำวิจัยในชั้นเรียนด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารตามระเบียบเป็นหลักผู้บริหารสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้เรียนและผู้ปกครองทุกคนที่มาใช้บริการทางการศึกษาจะได้รับบริการจากเจ้าหน้าที่เสมอภาค สถานศึกษาได้จัดทำระบบควบคุมภายใน โดยจัดทำแผนการใช้งบประมาณ แผนบริหารความเสี่ยง และแผนการจัดกิจกรรม โครงการ และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเบิกจ่ายงบประมาณ 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน90%ผู้บริหารสถานศึกษา มีการริเริ่ม พัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามความสนใจ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิต มีจิตอาสา ร่วมพัฒนาชุมชน และแหล่งเรียนรู้ และครูทุกคนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษา มีการริเริ่ม พัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ในศูนย์ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนตามขั้นตอนดังนี้ 1. วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล 2. ดำเนินการคัดกรองผู้เรียนตามความต้องการ 3. จัดกิจกรรมเพื่อป้องกันและแก้ปัญหา 4. ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความต้องการ ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรม โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามความต้องการ ความสนใจ และสอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ โดยสถานศึกษาจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมทักษะชีวิต กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมอื่นๆ เช่น กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมพัฒนาและปรับภูมิทัศน์กศน.ตำบล และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ครูได้จัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นไปตามแผนปฏิบัติการ การใช้งบประมาณ ในแต่ละไตรมาส และสถานศึกษาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ครูทุกคนสามารถใช้สื่อดิจิทัลในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ Google Classroom ออนไลน์ On-site On Hand นอกจากนี้สถานศึกษายังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานอื่น ในการจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยมากกว่า 2 หน่วยงาน ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ผู้บริหารสถานศึกษา มีการริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ผู้รับบริการ ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย ผู้เรียนได้รับการพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามเกณฑ์ของสถานศึกษา โดยพัฒนาทางด้านความสะอาด สุภาพ กตัญญูกตเวที ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ สามัคคี มีน้ำใจ มีวินัย รักชาติ ศาสตร์กษัตริย์ ยึดมั่นในวิถีประชาธิปไตย ตามเป้าหมาย อยู่ในระดับมากขึ้นไป ครูทุกคนสามารถทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ทำให้สถานศึกษาได้รับคำชื่นชมจากภาคีเครือข่าย 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษาและครูมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และผู้เรียนพึงพอใจในการเข้าร่วมกิจกรรมการจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามความต้องการ 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น ผู้บริหารสถานศึกษามีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีการติดตามประเมินผลนวัตกรรมครู และผู้บริหารสถานศึกษา มีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง การริเริ่มพัฒนา 1. สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สภาพปัญหาของผู้เรียน ครู และสถานศึกษา พบว่า 1.1 ผลในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีผลสัมฤทธิ์ต่ำ 1.2 ครูไม่มีการพัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 1.3 ครูไม่มีการประเมินประสิทธิภาพในการจัดรูปแบบการเรียนการสอน 1.4 ผู้เรียนไม่สามารถเดินทางมาพบกลุ่มตามแผนการพบกลุ่มได้ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น ผู้บริหารสถานศึกษาจึงกำหนดให้มีการพัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา ครู และผู้ที่รับมอบหมาย บริหารวิชาการของสถานศึกษา เป็นผู้มีส่วนร่วมในการพัฒนายกระดับเพื่อให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนสูงขึ้น ตลอดจนกระบวนการติดตามช่วยเหลือผู้เรียน การวัดผลประเมินผลที่สามารถยกระดับและเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. จัดทำพัฒนาสื่อ นวัตกรรม พัฒนารูปแบบการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย ตามบทบาทหน้าที่ในการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย จึงได้มีการนำรูปแบบกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้มีความคล่องตัว สอดคล้องกับสถานการณ์ และพื้นที่ความรับผิดชอบ จึงยังมีการกำหนดรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนดังนี้ 1. เน้นการจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เข้าร่วมเป็นสำคัญ 2. นำกิจกรรมนันทนาการที่หลากหลาย สอดแทรกระหว่างกิจกรรม 3. ครูจัดทำแผนพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของกลุ่มเป้าหมาย และนำผลการพัฒนาไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตลอดจนพัฒนาชุมชนวิชาชีพแห่งการเรียนรู้ PLC 4. ออกแบบจัดทำรูปแบบนวัตกรรมใหม่ ให้สอดคล้องกับรูปแบบของการจัดกิจกรรม 3. ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 3.1 เชิงปริมาณ 3.1.1 70%ผู้เข้าร่วมการศึกษาตามอัธยาศัย มีประสิทธิภาพในการเรียนรู้ที่ดีขึ้น 3.1.2 80%ผู้บริหารสถานศึกษาและครูมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ 3.1.3 80%ผู้บริหารสถานศึกษามีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา 3.1.4 80%ผู้บริหารสถานศึกษามีการริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนผู้รับบริการครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองผู้ที่เกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่าย 3.1.5 80%ของผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยมีระดับความพึงพอใจในระดับดีมาก 3.1.6 สถานศึกษามีคู่มือการใช้รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 3.1.7 สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความเหมาะสมสอดคล้องกับบริบทในชุมชน 3.2 เชิงคุณภาพ 3.2.1 ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีทักษะในการเรียนรู้และนำไปใช้ในการพัฒนาตนเองให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษา 3.2.2 การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นหรือมีการพัฒนาการมากขึ้นข้าพเจ้า นางชลธิชาโคตรชมพู ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีเชียงใหม่ ผู้รับการประเมิน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ไว้ณโอกาสนี้ขอขอบพระคุณ